เทศกาลสงกรานต์ไม่ได้เป็นเพียงวันขึ้นปีใหม่ไทยเท่านั้น แต่เป็นเทศกาลแห่งความสุขที่ได้มีการรักษา สืบทอด และส่งผ่านกาลเวลา จากอดีตกาลนานไกล สู่ยุคสมัยในปัจจุบันอย่างมั่นคง สงกรานต์จึงเป็นช่วงเวลาที่คนไทยทั่วทุกภูมิภาค ได้โอกาสหยุดพัก เร้นกายจากที่ทำงาน เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด เพื่อไปรวมญาติ เพื่อรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ และแสดงความกตัญญูกตเวทีตามวิถีของความเป็นไทย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เทศกาลสงกรานต์ได้ถูกยกระดับให้กลายเป็นงานวัฒนธรรมระดับประเทศ สีสันของขบวนแห่ การละเล่นพื้นบ้าน การแต่งกายย้อนยุค และกิจกรรมมากมายตามจังหวัดต่างๆ กลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ที่อยากมาสัมผัส ที่อาจเรียกได้ว่า สงกรานต์แบบไทย สุขไกลทั่วโลก ในพื้นที่จังหวัดพัทลุง หากจะย้อนกลับไปในอดีตเทศกาลสงกรานต์เป็นประเพณีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายยิ่ง มีเพียงการทำบุญ สรงน้ำพระพุทธรูป เข้าวัด ฟังธรรม และรดน้ำขอพรผู้สูงวัยกันในวัดวาต่างๆ ไม่ได้เล่นสาดน้ำ ฟังดนตรี มีสีสันอย่างปัจจุบัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดพัทลุง ภายใต้การนำของนายรัฐศาสตร์ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง และนางณัฐธิรากระแสสารนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ กับการยกระดับเทศกาลสงกรานต์ให้เป็นงานประเพณีประจำปีของจังหวัดพัทลุง โดยมีเป้าหมายในการส่งเสริมการท่องเที่ยว ควบคู่กับการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น โดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงวัฒนธรรม โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุง สภาวัฒนธรรมจังหวัด และภาคีเครือข่ายจากหลายภาคส่วน ได้ร่วมกันเนรมิตงานมหกรรมสงกรานต์บ้านฉัน สีสันแบบไทย สุขไกลทั่วโลกขึ้น ณ ลานพระพุทธนิรโรคันตราชัยวัฒน์จตุรทิศ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในงานอัดแน่นด้วยกิจกรรมเสริมสิริมงคล อาทิ ทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนา สรงน้ำพระพุทธรูป รดน้ำขอพรผู้สูงวัยอันทรงคุณค่าของจังหวัดพัทลุงการจัดริ้วขบวนรถบุปผชาติ สี่มุมเมืองจาก สิบเอ็ด อำเภอ แห่นางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ นางทุงสะเทวี พร้อมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมเต็มรูปแบบ ส่งสารความงดงามแห่งท้องถิ่น มีนัยยะเชื้อเชิญ ให้ทุกท่านได้หาเวลาออกไปเยี่ยมหาให้กำลังใจในถิ่นลำเนา ภาพความสวยงามของการแสดงบริเวณหน้าเวที ที่มีประธานและผู้ชมให้กำลังใจ ปลุกกำลังให้นักแสดง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสมาชิกแม่บ้านในชุมชน ได้ออกท่วงท่าลีลา ทุ่มเท โชว์สีสันสร้างรอยยิ้มอย่างอุ่นใจ อุโมงค์น้ำมนต์ดุจโปรยฝนอันชุ่มฉ่ำมาพร้อมพลังศรัทธา พรมซ่านให้ผู้ร่วมงานได้ชื่นใจ เป็นไฮไลท์ของงานสงกรานต์เมืองลุงได้คึกคัก ไม่เพียงแค่ในเขตตัวเมืองเท่านั้น แต่ทั่วทั้งจังหวัดพัทลุง ทุกวัดต่างร่วมใจกันจัดงานสงกรานต์ การละเล่นพื้นบ้าน การแสดงดนตรีพื้นเมือง โดยมีประชาชนหลั่งไหลเข้าร่วมอย่างคับคั่ง นี่คืออีกหนึ่งก้าวแห่งความสำเร็จของจังหวัดพัทลุง ในการใช้วัฒนธรรม ประเพณีสงกรานต์ เป็นสื่อกลางเชื่อมโยงผู้คนทุกวัยให้มีความสุข เป็นสงกรานต์เพื่อการท่องเที่ยวที่สร้างรอยยิ้ม และส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างยั่งยืน เป็นสงกรานต์บ้านฉัน สีสันแบบไทย สุขไกลทั่วโลก